Hello guys, it's Friday. อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้วัน Friday วันศุกร์ถูกไหม โอเคอืมวันนี้ไม่ได้มาเป็นละไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าพอดีไม่สะดวกนะ ก็เป็น Premiere Live ไปแทนนะคะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษจากตัวเพลงกันนะคะ เพลงชื่อว่าเพลง London Bridge is falling down นะคะ London Bridge is falling down ทำนองมันจะเป็นแบบนี้นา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 เพลงเด็กอะค่ะ ทั้งเพลงวนแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงขั้นแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็ อ่ะทำไมกดนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ ก่อนจะไปถึงขั้นร้องเพลงก็ไปเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่ะ มาดูหน้าแรกเลยอันนี้ L E A R N นะคะ L E A R N คือคำว่าอ่านว่า learn นะคะ learn แปลว่า เรียนรู้นะคะ learn learn English with with แปลว่าด้วย แปลว่ากับนะคะ with โอเค learn English with songs อันนี้เติม s บอกว่ามีหลายเพลงอะไรเงี้ย คือใช้เป็นเป็นช่วงของครูเฟิร์นนะคะ <laughs> learn English with songs คือเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงนะ songs เพลง and a n d อ่านว่า and นะคะ แปลว่า และ lyrics lyrics ตัวนี้ แปลว่า เนื้อเพลง อ่ะ ยังไงก็จดไปด้วยก็ดีนะคะตอนเรียน ถ้าเกิดอยากได้ handout อะไรเงี้ย ส่ง inbox มาขอได้นะคะ โอเค ต่อไป อ่ะ มาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะ bridge bridge ออกเสียง ge หน่อยนะคะ มันจะเป็นเสียงนี้ มันจะเป็นเสียงประมาณเนี้ย bridge bridge นะคะ แปลว่าสะพาน โอเคนะ bridge สะพาน อันนี้คือที่ไหนคะ อันนี้คือ London Bridge นะคะ เป็น ลองลองไป search Google ดู รูปมันน่าจะสวยกว่านี้ <laughs> อ่ะ ต่อไป next word is เออมันมากกว่าหนึ่งคำนะ เป็นกลุ่มคำค่ะ มา เป็น phrase ก็คือคำว่า falling down F A L L เนี่ย อ่านว่า fall นะคะ I N G คือ ing falling falling down D O W N down falling down คือล้มลง หรือถ้าเป็น อ่ะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็คือล้มใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็น object เป็นสิ่งก่อสร้างอะไรแบบนี้ เป็นวัตถุก็แปลว่าถล่มได้นะคะ อ่ะ falling down ล้มถล่มนะ Next word ออกมาเป็นกลุ่มคำอีกแล้วนะคะ อ่ะ มันแปลได้ แยกกันได้ค่ะอันนี้ my m y my m y อ่านว่า my นะคะ จำได้ไหมว่าถ้าเป็นตัว y ออกเป็นเสียงสระได้ เป็น I ได้นะคะ ก็เป็น m y my my ว่าของฉันนะ แต่อันนี้แปลรวมๆไปดีกว่านะ my fair อันที่สองคือ f a I R fair my fair นะคะ ตัวตัวต่อไป L A D Y อันนี้นะคะ อ่านว่า lady lady นะคะ อ่ะ รวมนะ อ่านว่า my fair lady my fair lady my fair lady ก็คือ อารมณ์แบบยังไงอะเรียกผู้หญิงสวยอะคนสวยอะไรแบบเรียกเรียกคนสวยครับอะไรอย่างเงี้ย เออ คนสวยสุดสวยหรือว่าแบบคุณแบบเรียกผู้หญิงอะค่ะ อ่ะ ต่อไป next word is เออเป็นเป็นคำละมา build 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 นะคะ แปลว่าทำไมแปลว่า สร้าง เออ แปลว่าสร้างนะคะ build a house สร้างบ้าน อะไรแบบเนี้ย โอเค next word จดไม่ทันกด pause แล้วจดนะ โอเค next word iron iron แน่นที่แน่ๆคือไม่อ่านว่า iron นะคะ เออ คนมันอันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นข้อยกเว้นที่เราไม่อ่านตรงตัวเนาะ ใช้แบบเวลาเราจะอ่านก็ มันควรจะคู่กันกับการฟังอะค่ะ การฝึกอ่านกับการฝึกฟัง ควรจะคู่กัน เมื่อลองอ่านได้แล้วลองกดสักออนไลน์ dictionary หนึ่งลองเช็คเสียงด้วยนะคะ สมัยนี้หาฟังเสียงได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลย อ่ะ อันนี้ iron นะคะ คือเหล็กนะคะ สอนเคมีไปด้วยเลยได้ไหม แต่เคมีสัญลักษณ์ธาตุคือตัวนี้ค่ะ iron นะคะ อ่า แปลว่าเหล็กนะคะ ต่อไป next word is B A R เนาะ อ่านว่า bar bar เอ้ย เจอแล้วเนาะ เคยเจอแล้วนะคะ อี พี แรกๆ bar คือ เป็นแท่ง เป็นก้อน อ่า อย่างเช่น ไอเนี่ย ไอตัวก้อนแท่งช็อกโกแลตเนี่ย เรา อ่ะ ช็อกโกแลตใช่ไหมภาษาไทย อ่ะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น chocolate chocolate นะคะ แท่งช็อกโกแลตก็จะเป็น chocolate bar chocolate bar ไหนลอง เป็นแท่งเหล็กล่ะ เออ เมื่อกี้เอาคำมาผสมกันสิคะ เหล็กคือ iron ใช่ไหม แท่งเหล็ก iron bar อะไรได้อีกดีอะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ถ้านอกจาก bar แปลว่าแท่งแปลว่าก้อนเนี่ย มันก็จะมีคำว่า bar ที่เป็นให้ไปนั่งดื่มกันกันไปอย่างนี้ได้ค่ะ อ่ะ ต่อไป B E N D นะคะ B E N D อ่านว่า bend bend อ่ะ ดูจากภาพ bend คือการงอค่ะ งอ ถ้าเรางอแขนอย่างเงี้ย เราก็สามารถพูดได้ว่า bend อะไรนะให้งอแขนอะ bend your arms อ่ะ งอแขนสิ อะไรเงี้ย bend your arms ได้ อ่ะ bend your knees อะไรเงี้ย งอเข่าอะไรเงี้ย เออแปลว่างอนะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ B R E A K break อ่านว่า break นะคะ แปลว่า แปลว่า หักนะคะ หัก break โอเค ต่อไป G O L D gold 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 นะคะ แปลว่า ทอง ใช่ไหมโอเคนะ แปลว่าทอง โอเค เมื่อกี้เราเรียนคำว่า แท่งไปใช่ไหม ถ้าจะเนี่ย ทองแท่งเนี่ยค่ะ พูดว่าอะไรอะทองแท่ง ทองแท่ง เปิด sound effect ก่อนนะคะ ยังไม่ได้เล่นเลย วันนี้ ทองแท่ง อ่า ทองแท่งก็คือ gold bar B A R ค่ะ bar ที่แปลว่าแท่ง gold bar ทองแท่ง ต่อนะ เอ้ยเฮ้ยมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ ปลาทอง ปลาทอง ไงดีคะ ปลาทอง ปลาคือ fish right เนาะ fish โอเค ปลาทอง gold fish gold fish นะคะ อ่ะ next word เมื่อกี้ทองเนอะอันนี้อะไร อันนี้ก็เงินนะคะ เงินแบบแร่เงินนะ ไม่ใช่เงินที่เป็นใบกระดาษไว้จ่ายซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ เงินที่เป็นแร่เงินอะไรเงี้ย เขาเรียกว่า silver silver นะคะ silver คือเงินอืมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะ silver bar right silver bar แท่งเงิน อ่ะ ทวนคำศัพท์อีกครั้งเนาะ ทวนก่อน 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 ลองดูนะคะ มา one two go. Bridge bridge สะพาน Falling down falling down ล้มลง ถล่ม My fair lady my fair lady คนสวยสุดสวยใช้เรียกผู้หญิงนะคะ แต่มันเป็นโบราณแล้วนะ อย่าไปเรียกอย่างนี้เลย ดูเชยเชยอ่ะ โอเค next word build build สร้าง Iron iron เหล็ก Bar bar แท่ง ก้อน Bend bend งอ Break break หัก Gold gold ทอง Silver silver เงิน โอเค อ่ะ let's try this one. My fair lady. Bar gold falling down iron break Bridge Build Bend โอเค อ่ะ ทีนี้มาถึงตัวเพลงนะคะ เพลงชื่ออีกทีนะคะ ชื่อ London Bridge is falling down อยู่ข้างบนนะคะ ตัวเทิบๆนั่นนะคะ โอ้ ทีนี้ เดี๋ยวนะ เอาทำนองกันนะ มันจะเป็น นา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 อ่ะ มาอ่านก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไป <laughs> แต่งเสริมทำนองเอานะคะ อันนี้ทีละตัวทีละคำเนอะ อันนี้เป็นชื่อ Capital City ค่ะ Capital City ก็คือเมืองหลวง Capital City of England เป็นเมืองหลวงของ England หรือว่าอังกฤษก็คือ London นั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้เรียนแล้ว อ่านว่า Bridge นะคะ London Bridge ได้แล้วนะ อันนี้ค่ะ I S ถ้าอ่านไม่ได้ลองสะกดก็ได้นะคะ อ่ะ I เป็นสระอีเนาะ S คือสอเสือ ไม่มีอะไรข้างหน้า ใส่ออ่างไปสิ อ่านว่า is จำนะคะ อ่านว่า is is นะคะ อ่ะ London Bridge is นะคะ อ่ะ ตัวที่นี้เป็นอันนี้เรียนแล้วเป็นชุดเลย Falling down ใช่ไหม falling down นะคะ อ่ะ มา มี full stop มี มีจุด ไอจุดเนี่ยนะคะ อยู่ข้างหลังก็คือหนึ่งประโยคละ อ่ะ มาดู มันก็จะเป็น London London Bridge is falling down London Bridge is falling down ก็คือสะพานลอนดอนกำลังจะถล่มแล้ว เออ London Bridge เรียกทับศัพท์เลยได้ไหม London Bridge สะพานที่ชื่อว่าลอนดอนเนี่ยกำลังจะ falling down แล้วกำลังถล่มแล้วนะคะ อืม แล้วก็ซ้ำไหม falling down falling down แล้วก็ซ้ำอีก London Bridge is falling down อันนี้เราก็เรียนกันไปเป็นชุดเลยค่ะ คือ ไม่รู้เสียงมันเข้าหรือเปล่านะ เป็นเสียงอีดอีดใช่ไหมคะ มันเหมือนเป็นเสียงสัตว์อะซึ่งดังทั้งเช้าเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ซึ่งดังมากค่ะ อ่ะ ต่อไป อันที่วงคืออะไรคะ My Fair Lady นะคะ อารมณ์แบบคนสวยสะพานกำลังถล่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้ลองมาอ่านให้มันคล่องๆอีกรอบนะคะ One two go. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. อ่ะ ทีนี้ลองใส่ตัวทำนองเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็น London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. ง่ายไหม มาลองกันดูอีกรอบค่ะ อ๋อ นิดนึงนะ เวลามันร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ หรือพูดอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ is แบบ มันก็จะไม่ใช่ London Bridge is นะ มันก็จะเป็นเหมือนตัว bridge มันลง G E ก็จะลงเสียงจุใช่ไหมคะ เขาจะเชื่อมเลยอะ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะเชื่อมไปเลย เป็นอย่างนี้เลย มันก็จะเป็น London Bridge แต่มันไม่ชัดอะนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกัน อ่ะ one two go. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. โอเคนะ จบหนึ่งท่อนแล้วนะ เอ้ย มา ไปต่อ อ่านมาอ่านอ่านอ่าน อันนี้คือคำว่า build นะคะ build แปลว่า สร้าง โอเค สร้าง อันนี้ค่ะ ตัว I สระอี T ทอทหาร ไม่มีอะไรใส่ออ่าง อ่ะคำว่า it อันนี้ว่า it นะคะ build it ก็คือสร้าง it เดี๋ยวพูดพูดผิดเลยค่ะ โทษที สร้าง it ก็คือมันใช่ไหม สร้างมันคือสร้างอะไร สร้างสะพานนั่นเอง สร้าง London Bridge build it up โอ้ พูดไปแล้วเนอะ up อ่านว่า up นะคะ build it up คือสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ build it up อันนี้ W I T H อ่านว่า with with นะคะ แปลว่าด้วย build it up with เอ้ย เดี๋ยวนะ เผลอร้องเพลงไปละ อันนี้ค่ะ iron นะคะ อ่านว่า iron แปลว่าเหล็ก อ่ะ iron bars ดันมี s ด้วย ไม่เป็นไรค่ะ มัน bar b a r bar ที่เราเรียนแปลว่า แท่งแปลว่าก้อนใช่ป่ะ อ่ะ bars เติม s ก็แค่มีหลายแท่งหลายอันนั่นเอง ก็มี bar มี iron bar หลายอัน มีแท่งเหล็กหลายอัน ใช่ไหม จะสร้างสะพานทีมก็ต้องใช้หลายอันใช่ไหมคะ อ่ะ build it up with iron bars แล้วก็ซ้ำอ่ะ iron bar iron bar build it up with iron bars เดี๋ยวเอาอันนี้มาดีกว่าเนอะและอันนี้ซ้ำอีกแล้วค่ะ ก็คือคำว่า my fair lady ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้ จะเอา pointer โอเค นะ เดี๋ยวลองมาอ่านกันอีกรอบก่อนลองนะคะ Build it up with iron bars, iron bars, iron bars มันจะเป็นทำนองอ่ะ ขอโทษที อ่ะ ต่อ Build it up with iron bars, my fair lady อ่ะ มานะคะ แป๊บหนึ่งขอจิบน้ำแป๊บ อ่ะ ทีนี้มาใส่ทำนองเข้าไปนะคะ One, two, go. Build it up with iron bars, iron bar, iron bars. Build it up with iron bars, my fair lady. อ่ะ เดี๋ยวลองช้าๆดูนะ ไม่เป็นไรอ่ะมา one two go. Build it up with iron bars, iron bars, iron bar. Build it up with iron bars, my fair lady. สองท่อนแล้วนะ สองท่อนแล้วนะ โอเค ต่อเนาะ อ่ะ อันนี้ค่ะ อ่านว่า iron นะคะ iron อันนี้เดี๋ยวแล้ว bars อ่ะ iron bars แท่งเหล็กหลายๆแท่งเนี่ย W I L L อ่านว่า will will แปลว่าจะค่ะ จะ iron bar will อันนี้อ่านเรียนแล้ว bend bend แปลว่างอ A N D เคยพูดไว้ตอนต้น A N D อ่านว่า and แปลว่า และ นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ B R E A K break break แปลว่าหัก อ่า เพราะฉะนั้นทั้งประโยคอ่านว่า iron bars will bend and break ก็คือตัวแท่งเหล็กมันจะโดนทำไม มันจะ มันจะงอ bend and มันจะหักนะคะ แล้วก็ซ้ำ bend and break bend and break iron bars will bend and break my fair lady ได้นะ ขอแบบทั้งอ่านก่อนนะคะ อ่านอีกครั้งรอบหนึ่งมา read together one two go. Iron bars will bend and break bend and break bend and break iron bars will bend and break my fair lady. โอเค ขอดื่มน้ำก่อน ทีนี้เราใส่ เราใส่ทำนองเข้าไปนะคะ มา one two go Iron bars will bend and break, bend and break, bend and break. Iron bars will bend and break, my fair lady. ได้ปะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขออีกรอบ ขออีกรอบ มา one two go. Iron bars will bend and break, bend and break, bend and break. Iron bars will bend and break, my fair lady. โอเคนะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ไหนมาร้องตั้งแต่แรก ขอแค่สามท่อนพอวันนี้ขอแค่สามท่อน ทำไมขอแค่สามท่อน เสียงไปแล้วค่ะ โอเค มา one two go. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with iron bars, iron bars, iron bars. Build it up with iron bars, my fair lady. Iron bars will bend and break, bend and break, bend and break. Iron bars will bend and break, my fair lady. โอเคนะ ง่ายไหมเพลงนี้มันง่ายๆ มันจะร้องง่ายๆเนอะมันเป็นเพลงเด็ก ก็เวลาที่ทุกคนจะฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ สามารถฝึกได้จากเพลงเด็กๆได้ เพราะว่าทำไมคำศัพท์มันจะง่าย หนึ่งนะคำศัพท์มันจะเป็นศัพท์ที่สั้นๆหน่อย แล้วก็สองก็คือว่ามันจะใช้ซ้ำๆอะค่ะ มันจะใช้ซ้ำๆเท่ากับว่าเราก็จะได้ฝึกแปลความหมายฝึกร้องให้ทันอย่างเงี้ยซ้ำๆฝึกการออกเสียงซ้ำๆเนี่ยนะคะ ฝากไว้แล้วกันค่ะนะคะสำหรับการฝึกภาษาอังกฤษโดย Song and Lyrics นะคะ อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็ see you again Monday, okay? See you again on Monday. Have a good day, Sky. Have a good weekend, okay? Today, bye.